สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาวๆต่อคิวกันเพียบ เสี่ยชัช หรือจะสู้เสี่ยสิงห์ทองโอนไว เสี่ยสิงห์ทองประกาศ หาคนดูแล ลั่นเสี่ยชัช ให้รถแจ๊สไปผ่อนเอง แต่ผมให้รถเบนซ์พร้อมนาฬิกาทองคำ สาวๆต่อคิวเพียบ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่มีผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้สำหรับเสี่ยชัชที่หลังโดนน้องเกดตัดความสัมพันธ์ คืนรถมาแล้วนั้น ล่าสุดก็ฮอตไม่หยุดเลยจ้า มีงานเข้ามารัวๆ แถมมีสาวๆ มาต่อคิวยาวเหยียด ซึ่งทางเสี่ยชัชก็ได้บอกว่าหยุดไว้ก่อนเพราะตนเองนั้นเป็นคนอ่อนไหวง่าย ล่าสุดมีเสี่ยสิงห์ทองได้โพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก ว่าเสี่ยชัชนั้นเปย์สาวซื้อรถแจ๊สให้ แต่สาวๆต้องมาผ่อนเอง แต่ผมมีรถเบนซ์ให้ไม่ต้องผ่อน พร้อมกับนาฬิกาโรเล็กมีสามเรือนให้เลือก งานนี้สาวๆต้องต่อคิวกันเพียบเลยจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ และขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ